คุณผู้ฟังครับ คุณฟังมีเรื่องอะไรบ้างที่ตัดสินใจแล้ว รู้สึกเสียใจไหมครับ จนภายหลังมีความคิดในหัวที่บอกว่า รู้งี้ รู้งี้เต็มไปหมด รู้งี้ฉันไม่คบกับมันหรอก รู้งี้ฉันไม่ซื้อสิ่งนี้หรอกนะ รู้งี้ฉันไม่น่ากินส้มตำปูปลาร้าตอนตีสองเลย บางครั้งสมองของเราก็ตัดสินใจแบบไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ดังนั้นครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องใส่ใจก็คือ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองคิดถูก เลือกถูก เลือกดีแล้วมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องคิดทบทวนให้ดีๆ เพราะชีวิตของคนเราต่างเต็มไปด้วยการตัดสินใจ บางครั้งเราก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันทางอารมณ์ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะตัดสินใจได้ผิดพลาด ในตอนนี้ครับ The BookTeller Podcast จึงได้นำหนังสือน่าอ่านที่ชื่อว่าเลือกถูกไม่มี มีแต่คิดดีแล้ว เนื้อหาหลักๆเขาจะพูดถึงสไตล์การตัดสินใจของคนเราที่ส่งผลในชีวิตประจำวัน โดยผู้เขียนเขาได้แบ่งแยกสไตล์การตัดสินใจออกมา ห้า แบบ ห้า สไตล์ ติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ เลือกถูกไม่มี มีแต่คิดดีแล้ว จากสำนักพิมพ์ Amarin How to ที่เพิ่งตีพิมพ์ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ในต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เป็นหนังสือแปลจากภาษาญี่ปุ่นที่เขียนโดย Mentalist DaiGo หรือนักอ่านใจ ไดโกะ ซึ่งเขาเป็นนักอ่านใจคนแรกและคนเดียวของญี่ปุ่น ผู้ที่ใช้หลักจิตวิทยาเพื่ออ่านใจและชักจูงผู้คน โอ้ ฉบับแปลไทยในผลงานของนักเขียนท่านนี้นะครับ ก็มีอยู่หลากหลายเล่ม ที่ผมเคยเอามารีวิวอีกเล่มก็จะเป็นเทคนิคการอ่านให้เอามาใช้งานได้เลย ก็เข้าไปแวะฟังกันที่ลิงก์แนะนำได้นะครับ สำหรับเลือกถูกไม่มีมีแต่คิดดีแล้วเล่มนี้ครับ เขาบอกว่าคนเราจะมีสไตล์การตัดสินใจอยู่ ห้า แบบ ดังนี้ครับ หนึ่ง สไตล์เหตุผล คนที่ชอบคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล เป็นคนใช้ความคิดก่อนจะตัดสินใจ คนสไตล์นี้เขาจะไม่ค่อยเสียใจภายหลัง เมื่อต้องตัดสินใจเลือกอะไรก็ตาม เพราะเขาผ่านกระบวนการคิดมาอย่างดีแล้วนั่นเองครับ สอง สไตล์สัญชาตญาณ คือคนที่เลือกตามความรู้สึกมากกว่าเหตุผล ใช้ความรู้สึกเขาว่า ซึ่งบางครั้งครับ ความรู้สึกอาจจะเป็นการเข้าข้างตัวเอง และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ดีต่อตัวเราได้เช่นกัน สาม สไตล์พึ่งพา คนแบบนี้ออกแนวไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองคิด จึงต้องพึ่งพาคำแนะนำของคนอื่น ถามคนนั้นดีกว่า คนนั้นว่ายังไงฮะ และที่สำคัญนะครับก็คือ ใครจะว่าอะไร เขาก็มักจะเชื่อไปตามนั้นซะหมด สี่ สไตล์หลบหลีก แบบพยายามเลื่อนการตัดสินใจออกไปให้นานที่สุด แบบลีลาไม่ยอมเลือกสักที อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ และ ห้า ครับ สไตล์รวบลัด แบบขอด่วนๆรีบๆ ไม่ค่อยคิดตามเหตุผล ด้วยความรีบเร่ง ทำให้ไม่รอบคอบ และทำให้เสียใจในภายหลังมากที่สุด คุณผู้ฟังเป็นคนมีสไตล์การตัดสินใจแบบไหนกันบ้างครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนเรานั้นอาจจะมีสไตล์การตัดสินใจที่ผสมกันไปในหลายๆเรื่อง บางเรื่องเราอาจจะใช้เหตุผล บางเรื่องเราอาจจะใช้สัญชาตญาณ ดังนั้นครับ เพื่อให้เราตัดสินใจอะไรโดยไม่เสียใจภายหลัง เราต้องรู้ว่าเรามีสไตล์การตัดสินใจแบบไหนบ้าง เราถึงจะได้รู้จุดอ่อนของการตัดสินใจนั้นๆได้ และทั้งนี้ครับเราอาจจะสังเกตได้ว่าสไตล์การตัดสินใจในแบบสัญชาตญาณเอ่ย การพึ่งพิงคนอื่นเอ่ย สไตล์เร่งด่วน สไตล์หลบหลีกต่างๆ เป็นการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ทั้งนั้นครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะมีสไตล์การตัดสินใจแบบไหน ผู้เขียนเขาก็ให้เรานั้นเอาสไตล์การตัดสินใจแบบมีเหตุผลเข้ามาด้วยเสมอ หรือพูดง่ายๆก็คืออย่าใช้แต่อารมณ์ตัดสินใจเท่านั้น จงใช้เหตุผลด้วยนะครับ อย่างเช่น คุณเป็นคนชอบตัดสินใจตามอารมณ์ตามสัญชาตญาณ คุณก็ต้องหยุดคิดสักนิดว่าสัญชาตญาณของเราตอนนี้มันเหมาะสมในสถานการณ์นี้หรือไม่ มันจะใช้ได้จริงๆไหมนะ หรือคุณเป็นคนที่ชอบพึ่งพาคนอื่น คุณก็หยุดคิดสักนิดว่าสิ่งที่คนนั้นบอกมันจะดีกับเราจริงหรือไม่นะ สไตล์ของเรากับเขามันคล้ายกันหรือไม่ หรือสถานการณ์ที่เขาเจอกับเราในตอนนี้มันคล้ายกันอย่างไร เขามีความคิดเห็นที่เข้าข้างสิ่งนั้นเกินไปหรือไม่ หรือเราอาจจะลองไปหาข้อมูลจากหลายๆที่ดูก่อนก็ได้นะครับ หากเราเป็นคนชอบตัดสินใจอะไรเร็วๆแบบเอาด่วนไว้ก่อน เราก็ต้องฉุกคิดก่อนว่าเรื่องแบบนี้มันเหมาะหรือไม่นะ หากเราจะตัดสินใจแบบลวกๆ พูดง่ายๆในเรื่องนี้ก็คือ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเรื่องอะไร และไม่ว่าเราจะใช้อารมณ์ในสไตล์การตัดสินใจแบบไหน ก่อนที่เราจะตัดสินใจในขั้นสุดท้าย ให้เราเบรกตัวเองหยุดคิดทบทวนสักนิด คิดอย่างมีเหตุผลด้วยเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้เรานั้นทำอะไรไปตามอารมณ์ มันจะได้ไม่เกิดเรื่องที่เรานั้นต้องมาเสียใจในภายหลังนั่นเองครับ เพราะหากเวลาที่เรากำลังมีอารมณ์ใดๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ เศร้า เสียใจ หรืออารมณ์เบิกบานแบบดีสุดๆไปเลย เมื่อนั้นแหละครับ เรายิ่งต้องเบรกตัวเองไม่ให้ตัดสินใจเรื่องสำคัญ วางมันไว้สักครู่ เพื่อให้เราได้ทบทวนสิ่งสิ่งนั้นก่อน เพราะเมื่อสมองของเราเต็มไปด้วยอารมณ์ครับ สมองส่วนเหตุผลจะไม่ทำงาน และมันจะมีแนวโน้มที่ทำให้เรานั้นตัดสินใจไปตามอารมณ์ และคิดแบบสั้นๆ ไม่คิดถึงผลกระทบในระยะยาวที่จะตามมา ดังนั้นสิ่งที่ควรคำนึงเป็นอันดับแรกในการตัดสินใจเพื่อไม่ให้เราเสียใจภายหลัง ก็คือรู้จักสไตล์การตัดสินใจของตัวเราเอง และอย่าตัดสินใจในขณะที่กำลังถูกอารมณ์เข้าครอบงำนะครับ และทั้งนี้ครับการตัดสินใจทั้งห้าสไตล์นี้ก็ยังแบ่งออกเป็นสองด้านกว้างๆ ก็คือการตัดสินใจโดยอาศัยความพึงพอใจของตนเอง และการตัดสินใจโดยสรรหาแต่สิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งคนที่ตัดสินใจแล้วจะไม่เสียใจภายหลัง คือคนที่สามารถพึงพอใจกับการเลือกของตัวเองได้ แบบว่าโอเค ฉันพอใจกับสิ่งนี้ละ แต่ถ้าหากเราเป็นคนที่สรรหาแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นมันก็จะสร้างความทุกข์ให้กับเราได้ตัวอย่างเช่นเราซื้อรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งคนที่ตัดสินใจโดยอาศัยความพึงพอใจของตนเองจะบอกว่าโอเคฉันพอใจกับรถรุ่นนี้แล้วไม่ว่าจะมีรุ่นไหนออกมาอีกฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันพอใจกับสิ่งที่เลือกไปแล้ว แต่ถ้าเป็นคนที่สรรหาแต่สิ่งที่ดีที่สุดครับก็ไม่จบไม่สิ้นอยู่ที่คันนี้พอมีคันใหม่ออกมาก็เป็นทุกข์อีกเพราะใหม่มันดีกว่าเก่าอันนะ หรือคนที่ซื้อของกินของใช้ในการช้อปปิ้งออนไลน์ครับคนที่แบบพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเลือกเขาก็จะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองได้มาแต่คนที่สรรหาแต่สิ่งที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะซื้อสิ่งสิ่งนั้นมาแล้วแต่ก็ยังเข้าไปดูว่ามันจะมีไหมนะสิ่งที่มันถูกกว่าเราโอ้ยร้านนี้ถูกกว่าเราก็เลยเสียใจเป็นทุกข์ภายหลังได้นั่นเอง หากกล่าวโดยสรุปในส่วนนี้ก็คือหลักการสำคัญของการเลือกที่ทำให้เรานั้นไม่รู้สึกเสียใจภายหลังอยู่ที่การเลือกอย่างสมเหตุสมผลโดยไม่ใช้อารมณ์และเลือกในสิ่งที่เราสามารถพอใจกับผลลัพธ์นั้นได้ไม่ใช่เลือกเพียงเพราะว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่เรากลับไม่ได้รู้สึกดีกับมันเลยลองทบทวนความรู้สึกตัวเองครับว่าหากเราตัดสินใจเลือกสิ่งนี้เลือกทำแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอย่างไรหรือในอนาคตเราจะรู้สึกเสียใจไหมที่ตัดสินใจไปแบบนั้น พยายามเจาะจงครับเจาะจงสิ่งที่เรารู้สึกดีกับมันและตัดตัวเลือกที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีออกไปแม้คนอื่นจะบอกว่ามันจะดีมากแค่ไหนก็ตาม เวลาที่เราตัดสินใจทำอะไรจงแคร์ความรู้สึกของตัวเองเพราะเราคือคนที่จะต้องอยู่กับการตัดสินใจนั้นๆให้เรายึดถือหลักการนี้เอาไว้ครับเวลาตัดสินใจทำเรื่องอะไรก็ตามให้เราเลือกอย่างสมเหตุสมผลโดยไม่ใช้อารมณ์และเลือกในสิ่งที่เราสามารถพอใจกับผลลัพธ์นั้นได้ ใน part ต่อไปครับผมจะชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันถึงเทคนิคการเตรียมตัวเพื่อให้เรานั้นตัดสินใจเลือกโดยไม่เสียใจภายหลังติดตามฟังกันครับ เทคนิคการเตรียมตัวเพื่อให้เราเลือกโดยไม่เสียใจภายหลังที่ผู้เขียนเขานำเสนอมาซึ่งผมขอยกตัวอย่างมาสี่เทคนิคนะครับที่อยู่บนหลักการสำคัญซึ่งทำให้เราตัดสินใจโดยไม่รู้สึกเสียใจภายหลังด้วยการเลือกอย่างสมเหตุสมผลและเลือกในสิ่งที่เราสามารถพอใจกับผลลัพธ์นั้นได้ ในเทคนิคแรกครับก็คือเขาให้เราคาดการณ์ถึงสิ่งยั่วยุเอาไว้ล่วงหน้าผู้เขียนเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับมักอ่อนไหวกับสิ่งเร้าได้อย่างง่ายๆมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราพอเจออะไรล่อใจสมาธิของเราก็จะหลุดได้ง่ายๆซึ่งตามปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยตัดสินใจอย่างรอบคอบและมีเหตุผลกันสักเท่าไหร่นัก นี่คือสิ่งที่เราต้องระวัง เพราะมันจะทำให้เรานั้นเสียใจภายหลังได้ ดังนั้นครับเทคนิคแรก หากเราจะโดนสิ่งเร้าล่อใจทำให้เราตัดสินใจทำอะไรไปตามอารมณ์แล้วล่ะก็ ให้เราคาดการณ์ถึงสิ่งยั่วยุที่เราต้องเจอไว้ล่วงหน้า และคิดวิธีรับมือกับมันเอาไว้เลย ตัวอย่างเช่น เราจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบสักหน่อย เราก็คาดการณ์ไปถึงสิ่งเร้าที่เราอาจจะเจอ เราอาจจะเจอว่าเรามีข้ออ้างว่าเหนื่อยจังเลยหลังเลิกเรียน ก็เลยนอนดูซีรีส์ซะ เมื่อคาดการณ์ได้แบบนี้ก็คิดวิธีรับมือเอาไว้ด้วยครับ ซึ่งวิธีรับมือนั้นก็อย่าลืมว่าควรเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลทำได้จริง และเราพึงพอใจที่จะทำมัน อย่างเช่น วิธีรับมือในเรื่องนี้ งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนมาอ่านหนังสือตอนเช้าก่อนไปเรียนก็ดีนะ สมองโล่งๆยังสดชื่นอยู่ จะได้ไม่มีข้ออ้างว่าขี้เกียจเพลียอย่างนู้นอย่างนี้ และตื่นมาก็อย่าเพิ่งกดดูโทรศัพท์มือถือประมาณนี้นะครับ เมื่อวิธีรับมือของเรามันสามารถทำได้จริง และเป็นสิ่งที่เราพอใจ ตัวเราก็จะมีแรงจูงใจที่จะทำมันได้ ซึ่งหากเราคิดวิธีรับมือไว้ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะถูกสิ่งเร้ายั่วยุได้น้อยลง เหมือนกับว่าเราได้สร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเองเอาไว้ แต่หากเราไม่ได้คิดวิธีรับมือเอาไว้ก่อน สมองของเราก็ไม่ได้มีแผนการรับมือกับมัน และยอมโอนอ่อนไปกับสิ่งเร้าได้ง่ายๆ นั่นเองครับ ต่อมาเทคนิคที่สองครับ ใช้ความเป็นกลางในการตัดสินใจ ผู้เขียนบอกว่าคนเรามักจะตัดสินใจตามสัญชาตญาณของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นครับ เพื่อให้เราสามารถใช้เหตุผลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น เราต้องหาข้อมูลที่เป็นกลางนอกเหนือจากความคิดเห็นของเราคนเดียว มาช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น เพราะบางทีเรามักจะมีอคติที่เข้าข้างตัวเอง เวลาอยากได้อะไร เรามักจะบอกว่ามันดีนะ พอไม่ชอบอะไรเราก็บอกว่ามันไม่ดี ดังนั้นครับ ลองใช้ประโยชน์ของข้อมูลที่แตกต่างอาจจะช่วยเราได้ เช่นเรากำลังหนักใจเรื่องงานอยู่ เรามีความคิดที่แย่กับงานงานนี้มากๆ เราก็ลองปรึกษาคนที่มองเรื่องนั้นในมุมที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมงานของเรา หรือจากหัวหน้าของเราดู ไม่ใช่ฟังแต่ความคิดเห็นที่เห็นด้วยกับเราไปซะทั้งหมด ลองศึกษามุมมองของคนที่คิดต่างว่าเขาคิดอย่างไร และให้เรานำความคิดเห็นต่างๆ มาคิดทบทวนเองอีกรอบ ต่อมาเทคนิคที่สามครับ หัดเอะใจในความสามารถของตัวเองบ้าง ในเรื่องนี้เขาพูดถึงคนที่ชอบตัดสินใจว่าสิ่งที่เราเคยทำ เราทำแบบนี้นะ เราทำแบบนั้นนะ เราเคยทำมันสำเร็จนะ เช่นเรามั่นใจในเรื่องเวลาของตัวเอง เราก็บอกว่าผมจะทำงานนี้เสร็จในสามวันครับ ผมจะทำงานนี้เสร็จในสองวันครับ แต่ที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะบางทีเราอาจจะมีสิ่งที่ต้องทำและภาระเยอะมากจนเราอาจจะคาดไม่ถึงได้ หากเรามั่นใจในตารางเวลาของตัวเองมากเกินไปครับหากเราคิดเข้าข้างตัวเองว่าฉันเคยทำมันได้แบบนั้นนะตอนนี้ฉันก็น่าจะทำมันได้เราก็จะตัดสินใจรับปากแบบไม่ทันได้ยั้งคิดว่าเราจะทำสิ่งต่างๆตามที่รับปากได้ทันหรือไม่หรือเราก็อาจจะชะล่าใจว่ายังไงยังไงเราก็จะทำมันได้ทันอยู่แล้วล่ะงั้นก็รอไปก่อนแล้วกันแต่พอลงมือทำจริงครับก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตามมาทีหลังทำให้งานเสร็จช้าเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้ครับก่อนสัญญารับปากกับใครหรือคิดว่าเราจะทำอะไรได้เสร็จตามที่เคยทำเราต้องหัดเอ๊ะบ้างว่าเราจะทำแบบนั้นจริงๆได้หรือไม่ ลองคาดคะเนสวมบทบาทเป็นคนอื่นดูครับว่าหากเป็นคนอื่นเขาจะทำแบบเดียวกันกับเราได้ไหมนะเขาจะใช้เวลาทำงานนี้เท่าไหร่หรือหากเป็นเขาคนนั้นเขาจะทำอย่างไรนะหรือแบบปกติแล้วการทำสิ่งนี้เขาใช้เวลาทำกันเท่าไหร่นะมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างที่เรายังไม่เคยเจอ การหัดเอ๊ะก่อนตัดสินใจตบปากรับคำกับใครแล้วทบทวนตามความเป็นจริงครับจะช่วยลดการคิดเข้าข้างตัวเองโดยไม่คิดหน้าคิดหลังทำให้เรามองอย่างเป็นกลางได้นั่นเองครับ และเทคนิคที่สี่ครับที่ช่วยให้เราตัดสินใจโดยไม่เสียใจภายหลังก็คือลองจินตนาการถึงตัวเองในอนาคตดูครับ เขาบอกว่าเวลาตัดสินใจเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราลองคิดดูว่าตัวเลือกนี้จะส่งผลอะไรต่อตัวเราเองในอนาคตบ้างนะซึ่งมีงานวิจัยบอกว่าคนที่ตัดสินใจเลือกอะไรก็ตามแล้วคำนึงถึงผลกระทบในอนาคตจะทำให้ตัดสินใจได้ดีและเลือกอย่างสมเหตุสมผลมากขึ้น ประเด็นก็คือเวลาที่จะตัดสินใจอะไรอย่าคิดแค่สั้นๆครับให้ลองคิดไปในระยะยาวสักหน่อยว่าหากฉันเลือกทำแบบนี้นะมันจะเกิดผลกระทบอะไรกับฉันบ้างและที่สำคัญก็คือเราจะรับกับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับเราได้หรือไม่ หรือเราจะเสียใจหรือไม่หากเราได้ตัดสินใจไปแล้ว อย่างเช่นแบบว่าอยากกินขนมหวานๆเลยตอนสี่ทุ่มแทนที่จะตามใจปากใช่ไหมครับเราก็ลองคิดว่าหากกินแล้วมันจะส่งผลอย่างไรกับเรานะมันจะดีต่อสุขภาพไหมนะเราจะอ้วนขึ้นไหมนะทำให้นอนหลับยากหรือเปล่าใช่ใช่ใช่มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยงั้นเอาไว้กินตอนอื่นก็แล้วกัน ที่พูดมานี้นะครับคุณฟังครับผมกำลังบอกตัวเองอยู่นะครับไม่รู้คุณผู้ฟังเป็นเหมือนกันไหมครับดึกๆมาหิวตลอดเลยนะครับ ในการตัดสินใจทำอะไรก็ตามครับคุณฟังครับผู้เขียนเขายังให้เราระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคที่มักจะทำให้เรานั้นตัดสินใจผิดพลาดได้นั่นก็คืออคติของเราเองเช่นอคติตามอารมณ์ของเราที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอให้เราควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะครับอคติตามจินตนาการของตัวเราเองที่เรามักคิดไปเองมโนไปเองฟุ้งซ่านไปเองทำให้เรานั้นตัดสินใจได้ผิดพลาดอคติตามความปกติที่คิดว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องปกตินาแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นเพราะบางทีครับเรื่องปกติมันอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติในตอนนี้ก็ได้ และอคติตามความทรงจำในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ความสำเร็จที่เราเคยทำมาประสบการณ์ที่เราเคยเจอ เรามักจะยึดติดกับสิ่งเหล่านี้เสมอ เพราะฉะนั้นครับ คิดทบทวนให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นที่เคยเกิดขึ้น ยังใช้ได้ในสมัยปัจจุบันหรือไม่ และท้ายคลิปนี้ผมขอสรุปหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ให้ฟังกันนะครับสำหรับการตัดสินใจของเราไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เราต้องระวังกับดักทางความคิดที่ว่ามันจะมีตัวเลือกที่ถูกต้องให้กับเราอยู่เสมอ เพราะในความเป็นจริงมันไม่มีตัวเลือกที่ถูกต้องให้กับเราหรอกนะครับ ดังนั้นหากเราไม่อยากจะเสียใจกับสิ่งที่เราเลือก จงเลือกสิ่งที่เรานั้นพึงพอใจกับมันมากที่สุด และหากมันมีตัวเลือกที่มากเกินไป ให้เราตัดทอนสิ่งที่มันไม่ทำให้เรานั้นพึงพอใจออกไป และเหลือแต่สิ่งที่เราพอใจเอาไว้ และระวังการหลงตัวเองและคิดเข้าข้างตัวเองว่า สิ่งที่เราเคยตัดสินใจมา มันจะยังคงเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และถูกต้องที่สุดในปัจจุบันหรืออนาคต และสำหรับหลักของการตัดสินใจที่จะไม่ทำให้เรานั้นรู้สึกเสียใจภายหลัง อยู่ที่การเลือกอย่างสมเหตุสมผลโดยไม่ใช้อารมณ์ และเลือกในสิ่งที่เราสามารถพอใจกับผลลัพธ์นั้นได้ ไม่ใช่เลือกเพียงเพราะว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่เรากลับไม่ได้รู้สึกดีกับมัน ในทุกๆการตัดสินใจลองทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่ามันทำให้เรารู้สึกอย่างไร หรือในอนาคตเราจะรู้สึกเสียใจหรือไม่ที่ตัดสินใจไปแบบนั้น ซึ่งสิ่งที่ใครบอกว่าดีที่สุด มันอาจจะไม่ได้ดีกับเราเสมอไป เราอาจจะไม่ได้พอใจกับสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี ดังนั้นแคร์ความรู้สึกของตัวเราเอง เพราะตัวเราคือคนที่จะต้องอยู่กับการตัดสินใจนั้นไปตลอดกาล นี่คือเนื้อหาดีๆจากหนังสือเลือกถูกไม่มี มีแต่คิดดีแล้วของคุณไดโกะ จากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ในเล่มยังมีวิธีการเทคนิคดีๆที่ช่วยให้เรานั้นตัดสินใจได้ดีขึ้นในสถานการณ์ต่างๆอีกมากมาย เนื้อหาอ่านง่ายอ่านได้ลื่นๆนะครับ และยังมีภาพประกอบความเข้าใจให้กับเราอีกด้วย หากคุณผู้ฟังสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป หรือจะเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ผ่านลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ให้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์หนังสือแนะนำจาก The BookTeller ครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ พบกับเรื่องราวดีๆจากหนังสือน่าอ่านแบบนี้ได้เป็นประจำ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้ลืมกันนะจ๊ะ แล้วถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสนับสนุนเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจดีๆที่คุณผู้ฟังส่งให้กับช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ